เรื่องหนัง
เป็นไงก้อยกับ
เรื่องหนัง
ด้วยความที่เราเป็นครูสอนการแสดงมาเราเห็น cast นี้แล้วเป็นยังไงบ้าง
เอ อ
ในฐานะครูสอนการแสดง
ลึก
แล้วหนูต้องอวยตัวเองไหมเนี่ย
เลิกอวยไปเลย
เอออ่ะ
เลิกอวยไปเลยเหรอ
อวยไปเลย
เล่นดีอยู่
ไม่พี่เล่นกันอยู่3คน <laughs> เรื่องเนี้ยคือ3คนแล้วก็รู้สึกว่าข้อแรกสุดอะ ทั้งพี่นุ่นพี่แก๊ปทั้งพี่นุ่นพี่แก๊ปอะค่ะคือเป็นคนที่เขารักงานมากก้อยว่าสาเหตุหลักๆเลยที่ก้อยเลือกหมายถึงว่ารับเล่นเรื่องนี้นอกจากบทก็คือทั้งสองคนนี้แหละคือมันเป็นเกียรติที่ได้เล่นกับคนที่แบบ เก่งแล้วก็มีความสามารถขนาดนี้เพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าเออคุ้มค่าใช่ถามว่ากดดันไหมก็นิดนึงแต่ว่าอันนี้ขออนุญาตบอกตรงๆว่าก้อยยังไม่เคยดูเวอร์ชันละคร
อืม อืมอืม
พอก็ไม่ได้ดูเวอร์ชันละครก็เลยไม่ได้มีภาพที่อยู่ในหัวขนาดนั้นว่ารสสุคนควรจะเป็นยังไงก็เลยตีความจากบทณปัจจุบันก็มารอดูกันแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไง
มันฉีกภาพแบบตลกหกฉากใสๆอะไรโก๊กกังเอออะไรได้ป้าได้ป้า
ค่ะ ใช่ไหม คนก็จะ ใช่คนก็จะแบบเฮ้ยเราทำ rom-com หรือเปล่า
เออ
รสสุคนอาจจะตลกก็ได้ใครจะรู้
อ่า
<laughs> ไม่จริงไม่จริงก็รู้สึกว่ามันก็เป็นแบบอีกแนวทางเพราะก็ชอบการแสดงอยู่แล้วพอได้เล่นอะไรที่มันโตขึ้นดราม่าขึ้นมันก็รู้สึกว่าตามวัยค่ะแล้วก็ท้าทายค่ะ
อืมแล้วใน part ของคุณวอลเป็นยังไงบ้าง
พี่นุ่นใช่ไหม
เออ
ก็หนูบอกตลอดว่าแบบพี่นุ่นขนาดพี่นุ่นเป็นผีอะยังสวยเลยอะ
หรอ
ใช่แล้วหนูก็แบบหนูจะกลัวไหมเขาสวยมากแต่พอเข้าซีนพอเขา inner มา คือเขาของจริงอะพี่นุ่นเขา professional มากค่ะ
อืมแต่ว่ายืนยันว่าขนลุกแน่นอนดูแล้วแบบว่าฮึดสู้
ค่ะ ขนลุกด้วยเหนื่อยด้วย <laughs> หนูว่านี่เป็นเรื่องที่เหนื่อยที่สุดเรื่องหนึ่งในชีวิตหนูเลยอะเพราะว่า
อืม
มันเข้าป่าบุกป่าฝ่าดงลงน้ำอะไรอย่างเงี้ยหนูต้องไปฟิตเนสเพิ่ม ค่ะประมาณ
เจอผีไหมคะ
พี่รู้ป่ะถ่ายอยู่อะ บ้านข้างๆอะเสีย
เออ
อุ้ย
คือหนูอะพื้นฐานหนูอะเป็นคนไม่ค่อยกลัวผีเท่าไหร่นิดนึงไปถึงว่าไม่ค่อยกลัวผีทีเนี้ยพอหนูกลัวไปเรื่อยๆอะกลัวไปสัก5
กลับไปเรื่องงานศพ
วันหนูก็เริ่มไม่กลัวแล้วหนูก็คิดว่า
อ่ะ
ตัวหนูเองแบบเหมือนไม่ค่อยกลัวความกลัวมันน้อยลงแล้วปรากฏว่าอยู่ดีหนูก็เห็นเขาแห่อะไรก็ไม่รู้ข้างล่างแห่แห่แล้วแบบเขาแห่อะไรกันนะคะอ๋อเพิ่งเสียเลยเมื่อเช้ากลัวเลย
อืม อ่ะ
หนูก็เลยรู้สึกว่าโอเค บริเวณนั้นเป็นบริเวณที่แบบ น่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยอยู่เยอะหนูก็เลยโอเคโอเค
แต่3 วันแล้วเขาไม่มาหาอะไรใช่ไหม
อย่าเลยไหม <laughs> ไม่ต้องมาไม่มีค่ะไม่มีใช่จ้ะ
ให้ก้อยฝากเวอร์ชันรสสุคนในเวอร์ชันภาพยนตร์
ค่ะก็ฝากสุสานคนเป็นเวอร์ชั่นภาพยนตร์ด้วยนะคะก้อยว่าคราวนี้รสสุคนเนี่ยความแซ่บมีแหละแต่ว่าน่าจะเป็นอีกมิติหนึ่งแล้วก็น่าจะล้วงลงไปในจิตใจของรสสุคนมากขึ้นจริงๆรสสุคนน่าสงสาร <laughs> ยังไงฝากด้วยนะคะสำหรับภาพยนตร์สุสานคนเป็นค่ะ
อ่า
อ้าวมีแฟนใหม่เหรอ
ว่า
แล้วเลยเหรอ
อ๋อ
แต่ว่าอย่างนี้มีคนในวงการมาจีบ
อุ๊ย
คนในวงการมาจีบ
เป็นพระเอกหนัง มีไหม
ใครบอกอ่ะ
เขาไม่ออกรายการมาแล้วเขาเขินไงแบบคนชมมา
อ๋อ
ท็อปไงคุณท็อปอุ้ย
อ๋อ
เขาไปหนุ่มเขาไปหนุ่ม
เออเออ
อ๋อพี่ท็อปเหรอคะ
เอออ่ะ
เออเขาบอกเขาเขินมากอาการออกมากเลยวันนั้นนะ
จริงไหม เขาไปหนุ่มเขาไปหนุ่ม
พี่ต้องไปถามสิไปถามดูมันจะดูแบบมันจะมั่นอะ มันจะยังไงอะ
เออ
คำถามคือถามว่า
อ่ะเขาบอกว่าเขาคุณเป็นสเปคเขาไงแบบ
อืม มั้งไม่รู้นะสิเราก็ไม่รู้แต่พี่ท็อปน่ารักไปถึงว่า
เออ
เจอกันในวัยหนุ่มถึงไม่เคยเข้าซีนกันแต่ว่ามันก็เป็นเหมือนแก๊งแบบเพื่อนๆกันนะคะ ใช่
มีดอกไม้ไหมคะวันโอกาสพิเศษวันนี้อะไรอย่างนี้
ดอกไม้จากพี่
เขาเรา
เพื่อนๆให้ทุกคนอยู่แล้วเพื่อนๆให้ทุกคนอยู่แล้ว
เพื่อนให้ทุกค น
มันมีโป๊ะไหมคะ
มีอะไรนะจ๊ะ
สัมภาษณ์ครั้งนี้จะมีโป๊ะไหมคะ
ไม่โป๊ไม่โป๊ไม่โป๊
แสดง
ชอบมากจับหูหนูก็เลยจับหูด้วยเหมือนพี่ถามแล้วพี่ก็แบบอะไรหนูก็เลยจับหูด้วยไม่มีอะไร ก็ทุกคนก็มาแสดงความยินดีด้วยกัน
แสดงว่ามีคนจีบมากกว่าหนึ่งตอนนี้
เฮ้ย
อุ้ยคุณแจ๊กกะลีนถามอะไรคะเนี่ยคนดีเลยค่ะ
แรงมาก
มีไหมอ่ะตอนนี้มีคนหนุ่มจริง
หรือมันเกินหนึ่ง
มีก็มีทั่วไป
มีหนุ่มจีบโยมีบ้าง
มีผสมมีบ้างมีบ้าง
ไม่เพราะว่าในกลุ่มแก๊งเพื่อนเราก็มีกันแบบว่าครบแล้วเราอะ
เรา ใช่ไงเพื่อนก็มีแนะนำมาบ้างคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็มีบ้าง
แต่ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอเงินทำไมได้แฟนอ่ะก้อย
อุ้ยขอที่ไหนอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยทำไมรู้อ่ะ
มีแฟนเลยเหรอ
แฟนเลยเหรอ
แม่เพิ่งเดินผ่านไปตะกี้เลยแม่เพิ่งเดินผ่านไปตะกี้เลยยังไม่รีบยังไม่รีบยังไม่รีบ
เอาร้อย อ๋อ
อันนี้คือไม่ได้แอปนะยังไม่รีบจริงแต่เดี๋ยวมีเดี๋ยวทราบเดี๋ยวมีเดี๋ยวทราบ
อ่า
แสดงว่าคนที่คุยก็คือยังเป็นคนที่คุยยังไม่ได้เป็นคนพิเศษ
ถูกต้องถูกต้องใช่แล้ว
อ่า หรือเราไม่ได้รออะไรใช่ไหม
โอ้โห
ไม่ได้ชี้นำคำถามเอ้า
ปุ้ง
ตรง
เราอะไรไหมเหรอคะหนูคิดว่าทุกวันนี้หนูใช้ชีวิตแบบไม่ได้รออะไร ปัจจุบันมากๆแล้วก็อะไรที่ happy มีความสุขก็ใช้ไป
อ่า
แล้วก็ เราก็ไม่ได้แบบคาดหวังอะไรกับอนาคตมากด้วย
อ่า
ก็เรื่อย
เรื่อยๆเรื่อยๆ
แต่กระแสมันยังไม่หมดก้อยรู้สึกยังไงบ้างมันเหมือนแบบ คนที่เชียร์ก็คาดหวังคนที่ให้ก้อยหนีไปก็คาดหวัง
หนูบอกตลอดว่าจริงๆหนูว่าหนูชัดเจนกับตัวเองแต่แค่ว่าอาจจะไม่ได้ต้องมานั่งบอกทุกคนว่าฉันคิดนึกคิดอะไรขนาดนั้นหนูว่า เรื่องนี้สำหรับหนูหนูคิดว่ามัน personal มันเป็นเรื่องสองคนใครอยากรู้อะไรก็มาคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะแค่นั้นเอง
อ่ะเรียกว่าตอน
เรื่องที่นิชาไปออกรายการก้อยนัตตี้ดรีม และมีการพูดออกมาจะกลายเป็นไวรัลขุดออกมาว่าแบบกับสามีเขาบอกว่าถ้าเกิดทำพฤติกรรมแบบนี้ก็จะไม่เอาอะไรอย่างนี้
อ๋อค่ะ
สื่อมวลชนมองไม่เห็น
ตอนที่เราอยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นมันเป็นยังไงบ้าง
หมายถึงว่าตอนที่สัมภาษณ์เหรอ
ตอนที่สัมภาษณ์นิชา
คือต้องเข้าใจว่ารายการหนูเนี่ย มันสัมภาษณ์เรื่องความรักทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นนะประเด็นเนี้ยไม่ใช่แค่นิชาหนูถามทุกหมู่เหล่าขอโทษ
ค่ะ
อ่า
ค่ะทุกๆคนแขกรายการ
มันเรียงมามันไล่มาทีละคน
แขกรับใช่แขกรับเชิญทุกคนก็จะถามคำถามในเซตนี้อะไรเงี้ยแค่ว่ามันมีประเด็นในตอนนี้แค่นั้นเองมันก็เลยดันกลับมาเป็นไวรัลขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วก็วันนิชาเขาก็ชัดเจนกับตัวเองนะณวันนั้นที่เขาตอบว่าเขาโอเคกับไม่โอเคหรือไม่โอเคกับอะไรแล้วก็โอเค
ก็เองได้ย้อนกลับไปฟังคำตอบของเขาในวันนั้นไหมว่าอุ้ยมันค่อนข้างที่จะคล้ายๆกับช่วงเวลานี้เหมือนกัน
เราย้อนกลับไปฟังเลยเหรอ
อ่า
ไม่ได้ก็ไม่ได้ย้อนค่ะแต่ถามว่าเห็นขึ้นใน Explore บ้างไหมก็มีโอกาสเห็นบ้างใช่ค่ะ
สามี
ใช่
สามทีแบบ
พี่ พี่เป๊ะมากเลยเหมือนกันนะเนี่ย
ก็ตัดปุ๊บแล้วข้ามไปอีกคนนึงยังไป
เป๊ะ
อ๋อ
นิว
ใช่แต่ก้อยว่าอย่างที่บอกคือตอนก้อยถามมันไม่ได้หลีดไปสู่อะไรอยู่แล้วไงนะวันนั้นที่ถามก็คือทุกๆคนที่ไม่ออกรายการก็จะเจอคำถามนี้
แต่รายการพี่ขออนุญาตแต่รายการของก้อยมันก็อยู่ในชีวิตของนิชาเนอะวันที่ขึ้นรถนิชาก็พูดเรื่องความรักที่แบบว่าหวานชื่นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ก็ใช่หนูตอบไงดีอันเนี้ย
เราไม่ซีเรียสใช่ไหมที่คนเอาประโยคนู้นประโยคนี้มาโยงเวลาแบบว่ามันเกิดดราม่าอย่างเงี้ย
หนูว่าคนที่จะซีเรียสไม่ซีเรียสน่าจะเป็นนิชามากกว่าถ้าเป็นเรื่องที่ถ้าเป็นคนที่หนูคิดว่าต้องห่วงความรู้สึกคือนิชาอะไรเงี้ยแต่เท่าที่หนูรู้จากเพื่อนๆบ้างหนูว่า นิชาเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็ง
อืม
แล้วก็ว่าเขาเป็นคนที่รักตัวเอง
เออ
จากที่เห็นอยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่าได้มีการให้กำลังใจกันบ้างอะไรเงี้ยหนูคิดว่าเขาเป็นคนที่จะผ่านปัญหาทุกๆอย่างไปได้อย่างดีเพราะเขามีคนรอบตัวที่
อืม อืมอืมอืมแสดงว่าคนที่มาออกรายการเราค่อนข้างที่จะไว้ใจแล้วเล่าเรื่องของเขาให้ฟัง
ดีค่ะ เพราะว่ารายการเราพยายามให้สิ่งที่รู้สึกว่าเป็นเพื่อน
อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นเวลาเราถามในฐานะเพื่อนเขาสะดวกตอบหรือไม่สะดวกตอบยังไงเรา consent ก่อนอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพื่อให้เขาสบายใจที่สุดแค่นั้นเอง
Support กันทั้งคู่อยู่ด้วยกันยังไงบ้างกับเรื่องแบบนี้ที่มันเกิดขึ้น
หมายถึงว่ากับ
กับนิชา
จริงๆตัวขอพูดตรงตัวก้อยกับนิชาเองได้มีโอกาสเจอหรือร่วมงานกันไม่ได้เยอะแต่ถามว่าเราได้มีโอกาสคุยกันเล็กน้อยเช่นแบบ เหมือนช่วงก้อยโสดแรกๆก้อยไปแบบมีไปโยกไป retreat ไปนั่งสมาธิไปอะไรเงี้ยไปเที่ยวคนเดียวนิชาก็จะถามว่าแบบเฮ้ยพี่ไปที่ไหนที่แบบช่วยไปเรื่องของจิตใจอะไรเงี้ยก็มีแนะนำกันแค่นั้นเองค่ะ
แต่เรื่องส่วนตัวไม่ได้มีอะไรกัน
ใช่ใช่ไม่เลยค่ะดรีมจะเป็นคนที่สนิทกับนิชาใช่แต่ว่าตัวก้อยก็คือเจอนิชาตามงานแล้วก็รู้จักน้องน้องน่ารัก
ดีมานะเอาไม่ได้เราเล่นเราเล่น
ดรีมเหรอคะไม่เป็นไรค่ะ
ไออินเสิร์ตกัน
ยอม
ถ้าดีมามีนอ่ะมีนจะหนักกว่าก้อยนะเพราะไปร่วมวันเกิด
ใช่แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ไอ้อินเสิร์ตค่ะลูก